สวัสดีครับผม
First back then, NYPD.
ยินดีต้อนรับสู่ MaxPayne นะฮะ
Hell's Kitchen.
ภาค1 ด้วย
So when are you coming to work for me, Detective Payne?
ผมก่อนเลยแล้วกัน คือพระเอกกลับมาบ้านนะ จากทำงานปกติ แต่ในบ้านนี้ทำไมมันเงียบผิดปกติ <laughs> นั่นน่ะสิทำไมบ้านมันเงียบผิดปกติ
Michelle, honey, anybody home? I don't like the way the show started.
ฮัลโหลมิเชลอยู่บ้านหรือ เปล่า
Thought I got the best seat in the house. Front row center.
อ้าว อะไรล่ะ คือผมมาเล่นครั้งนี้มาเล่นเป็นแค่วิดีโอ gameplay นะ ไม่ได้ดำเนินเนื้อเรื่องแบบว่า ไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องทั้งเกมอะครับ แต่มาเล่นกันให้ดู เอ้ย What the hell
Something ugly had been tattooed on the wall. A map of things to come. It was a poison syringe.
มีใครมาบ้านเราก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็ทิ้งข้อความมาไว้ V แล้วก็รูปเข็มฉีดยา เอาเราถึงก็หยิบปืนขึ้นมาเลยฮะ นี่เนาะ
Listen, someone's broken into my house. Call 911.
มีใครมาบ้านผมก็ไม่รู้ โทร 1911 หน่อย
Someone's broken into my house. They're still here.
บ้าน อ๋อ นี่ ผมอยู่ที่บ้าน ดี
Who is this?
อ้าว
Hello?
มันบอกมันว่า มันพูดกับเราว่า ไม่ได้มาเพื่อที่จะช่วยเรานะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ย Wolf's Dead ใครล่ะ ฮัลโหล ไม่ได้มาเพื่อที่จะช่วยเราเนาะ เชี่ยแล้ววะ เอ้ย มิเชล อ่ะ โอ้โห กูเปิดซับแป๊บหนึ่ง วิดีโอ มาซับไตเติลอยู่แถวไหนเนี่ย control วิ่ง คอมเป็ด คอมเป็ด ไม่มีอ่ะ มันทำไมมันไม่มี ไม่เป็นไร แต่ในภาค2มันมีนะ ห้องน้ำ อ้าวเฮ้ย มิเชล
Freeze! NYPD, drop it!
เฮ้ย โอ้โห slow motion เป็น slow motion โอ้โห อ่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ย reload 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 อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ยลูกชายเรา เฮ้ย ลูกชายเรา ฝันดีลูก ฝันดีลูกพ่อ โอ้โหถึงกระจุก ไม่ยิงซ้ำเลยฝัน มันนี่ฆ่าลูกเมียกูเหรอ เฮ้ย มิเชลครับ เมียเราครับ เมียเรา เพียเลย no ตายตายตายชิบหายแล้ว เป็นผมกลับมาบ้านเจออย่างนี้นี่ช็อกเลยนะฮะ ไม่ โอเค แค้นมากเลยครับตอนนี้ มึงเดี๋ยวกูหาตัวมึงก่อน หาตัวมึงก่อนผมจะอัพแค่เกมนี้ผมจะ2คลิปพอแล้วครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากดูเดี๋ยวผมสร้างแฟ้มวิดีโอไว้ให้ดูเลยดูจนจบนะครับเป็น ให้ของเครดิตของคนอื่นนะแต่ ของผมเล่นให้ดูเป็นบางตอนนะครับ เพราะว่าถ้าใครอยากดูก็ดูได้เลย
Below stirred nervously and I car, the train doors had already shut behind me.
รถไฟใต้ดิน
Next stop, Roscoe Street Station.
ดูหน้า หน้าแม่งโคตรฟินอะ <coughs> หน้าแม่งฟินมากเลยอะ ผมเคยเล่นไม่ไกลนะฮะแต่ save มันหายไม่รู้เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราจะไปหา save ถ้าผมเจอหาตัว save เจอแล้วผมว่าคงมีต่อเล่นกันยาว เล่นจนจบได้แล้ว เจอประตูเข้าก่อนเลย เลือด เลือดใครเลือดเอ้ย ยังไงยังไง
Death was in the air at Roscoe Street.
เอ๋หยิบปืนขึ้นมาโอ้โห เยี่ยมเฮ้ย มีของไหม กระสุนปืน ฮะ เจอแต่กระสุน
Pills would hold the pain back for a while.
เพียวกระป๋องยาครับผมเพียวเอ้ย คุย พูมตอยโอ้ไอ้ โอ้ยเอ้ยแม่ง โอ้ยจะตายหาแล้วโอ้ย ได้แล้วเอาเฮ้ยนึกว่าหมดเพื่อนผมมาครับ
เกมเหี้ยแล้วเนี่ย
MaxPayne
อ่ะเดี๋ยว
อัดอยู่ ไม่ได้อัดนานกดแท็บเฮ้ยผมมีแป๊บด้วย แป๊บ อ๋อเอ้ย <laughs> นี่ต้องหยิบ Desert ขึ้นมาถือไว้บนมือเฮ้ย What the hell อะไรมึง โอ้โหเย็ดแค่ยังเฮลอ่ะ ผมจะเรียกว่า MaxPayne นักฆ่าสโลโมชั่นนะครับ ดูนี่ เก็บรายละเอียดครับ มันยังมีของหล่นที่พื้นให้ด้วย
มันค่าโปรโมชั่น
เอื้อ ยิงต่อยิงต่อ ปู่แม็กใจเย็น ข้างนอกมีอะไรบ้างครับเนี่ย เอ้ยใครผิวปากใครผิวปาก มึงเหรอ เอ้ยถ้าผมโดนอีกทีนึงตายเอื้อ เฮ้ยเอ้ยรถไฟชนไอ้เหี้ย
ฝากลูกเมียข้าด้วย
เอ้ย เอ้ย อ้าวเชี่ยแล้วชิบหายโอ้เล่นเริ่มเล่นใหม่เลยเอาว่าเดี๋ยวผม stop ก่อนผมลืม save ไงไปที่โท อ้าวกำกด F8 ดิครับ อ้าวเชี่ยช่างแม่ง เริ่มเล่นใหม่เลยครับเนี่ย
แล้วค่าโปรโมชั่นเลยครับ
เลย <laughs> ไอ้เหี้ย
ถ้าโดนยิงเขาเนี่ยผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าผมโดนยิงเขาจะเป็นไง
เราเล่นกันใหม่เดียวบอกท้อเลยนะครับมา กระสุนเหี้ยไม่เก็บละกูรีบไปเดียว เอ้ยผมว่าผมอัดคลิปแล้วก็ดองไว้เดียวแล้วค่อยลง ไอ้ซอสออกไป เอ้ยหุย ออกไป เอาหุย ช่างมึง เฮ้ยกูเก็บกระสุนก่อน
โดนรถไฟชนไม่ตายโคตรอนาถเลย
ตาย หุยยิงกันแล้วเย่ วัตเตอร์เฮลอะไรล่ะ เฮ้ยกระโดดโอ้โหยไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้สัตว์ อ้าวเฮ้ย เอา
โดดไปซ้ายโดดไปซ้ายโดดไปขวา
เอ้ย โอเค ฆ่าแม่งได้แล้วไอ้เหี้ย
โดนลูกซองยิงที่หน้าตายนะเลย
กู save แป๊บนึง อ้าวกดผิดอีกกด new game เฉยเอาเมาส์กวนตีน โอเคได้ละ
ล้าง
ถึงกับกระเด็นถึงกับกระเด็น reload แป๊บนี่ผมยังใช้ Desert อยู่เลยเนี่ย เจอเฮียลูกซองนู้นอีกเดี๋ยวตายฮะ
ใครผิวปาก
มาผมกินยาละ ไอ้คุยเอ้ยเอ้ยเฮีย โอ้ยนี่ครั้งนี้ไม่ได้แดกกูเอ้ยแป๊บกู save แป๊บนึง save ทีเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเป็นแต่แบบที่แล้ว ประตูไม่เปิด มันเนื้อเรื่องเดียวกันกับบอยวายนะครับภาคนี้ คุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุยคุยอีกหนึ่งที อีกหนึ่งทีงอเห็นนะเก็บหมดโหผมอ่ะ นักฆ่าสโลโมชั่นของจริงครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเออ
ลูกซอง มี7 นัดเต็มยังเนี่ย โอ้โห ลอยลอยถึงอลอยเฮ้ยไงลุง you save me เกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมพระเอกเสียงมันทำหล่อจังวะ แบบ
ซื่ออยู่พระเอก
ชัวร์ โอเค ชัวร์ตามฉันมา
มาเสพบนับเลย
Follow me ครับ ตอนแรกมัน
มาเสพบนับ
รู้สึกไอ้เหี้ยนี่เป็นพนักงานนะ พนักงานนะฮะ
ไอเจมันจะมาไอเจมาเป้าเนี่ยโดน
ไม่รู้ว่ะ เอาเร็วๆลุงเปิด ติ๊ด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 เฮ้ยคุยอู้อ้าวมึงทำกับลุงกูไอ้เหี้ยนี่ อย่าหนีนะมึง อยู่ไหน เฮ้ยอย่า เหี้ย อ้าวใช่ปะอ้าวไม่ใช่ โห